สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียน ชุดที่ 6 รู้จักพระคุณความรอด EP ที่ 55 ทัศนคติผิดๆต่อความรอด 4 ต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์หรือ ให้เรามาอ่านมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 21 ถึง 23 นะครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือเมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่าเราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลยเจ้าผู้ทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา
มีครั้งหนึ่ง ใน ร้านหนังสือของคริสเตียนแห่งหนึ่งที่ไต้หวัน พี่น้องที่ขายหนังสือ กำลังหยิบหนังสือเล่มหนึ่ง แนะนำให้กับพี่น้องสตรีอีกท่านหนึ่งว่า จงทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า หนังสือเล่มนี้ดีมากต้องรีบๆซื้อไปอ่านนะ จะได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า และมีอีกครั้งหนึ่ง มีพี่น้องสตรีท่านหนึ่งที่ร้องลง ในการรับใช้พระเจ้า เขาเชื่อพระเจ้า30 ปีแล้ว และเป็นผู้เน็ตแนวทางโทรศัพท์ ของคริสตจักรแห่งหนึ่ง มีครั้งหนึ่ง เขาเชิญผมแบ่งปันผมเลยถามเขาว่า มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 21 ถึง 23 ผมถามเขาว่าคงเข้าใจ ไหม ว่าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ อาเมนไหมเขาบอกว่าอาเมน แล้วผมก็ถามต่ออีกว่า คุณเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งหมดแล้วยัง เขาบอกว่า คงจะยังเข้าใจไม่หมด แล้วเข้าใจไม่หมดเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งหมดใช่ไหม เขาบอกว่าก็ถูกอยู่ แล้วผมก็ถามอีกว่าแล้วคงมีความมั่นใจแค่ไหนว่าคงมีสิทธิ เข้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าประมาณ 80% แต่ลูกสาวเขาบอกว่าประมาณ 30% เพราะเหตุใดเขาบอกว่าตลอดชีวิตของเขา อุ้มพระคัมภีร์ 30 ปี และสิ่งที่เขาเข้าใจเขาก็ปฏิบัติตามหมดแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจอีกเยอะ และมีครั้งหนึ่ง การนมัสการการฟื้นฟูแห่งหนึ่ง นักเทศน์ ก็หนุนใจพี่น้องว่า ให้ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเคร่งครัด เช่นว่า ต้องรักษาวันอาทิตย์ ต้องนมัสการวันอาทิตย์ให้ดีๆและถวายสิบลดดีๆและประกาศข่าวประเสริฐดีๆ ถ้าเราทำตามน้ำพระทัยอย่างนี้ เราก็จะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ เป็นความเข้าใจผิดๆต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าในการที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ฉะนั้นเราต้องมาใช้เวลาที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับมัทธิวบทที่7ข้อที่21ถึง23ถ้าเรารู้จักข้อพระคัมภีร์ตอนปูน ของมัทธิวบทที่7ในข้อที่15ถึงข้อที่20ที่นั้นพระเยซูคริสต์กำลังเตือนสติ ว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จ รู้ภายนอกเหมือนกับลูกแกะ แต่ภายในเหมือนกับหมาป่า ฉะนั้น ถ้าเรารู้จักผงของเขาก็รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ดีหรือไม่ เพราะ รู้จักผงก็สามารถที่จะรู้แก่นแท้ของ ต้นไม้ต้นนี้ 2ถ้าเรารู้จักสิ้นสาย หลักการการเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ในมัทธิว ก่อนบทที่7 1ในมัทธิวบทที่3ข้อที่2ยอห์นบัพติศมาได้ประกาศว่า แผ่นดินสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วจงกลับใจเสียใหม่ หลังจากยอห์นบัพติศมาถูก ติดขังคุกแล้ว พระเยซูคริสต์ก็ออกมาประกาศข่าวประเสริฐว่า แผ่นดินสวรรค์ มาใกล้แล้วจงกลับใจเสียใหม่ ในมัทธิวบทที่4ข้อที่17ฉะนั้น หลักการที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าคือการกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ กลับใจคือหันกลับมาหาพระเจ้า หันกลับมาจากความบาปมาเชื่อในพระผู้ช่วยให้รอด มัทธิวบทที่5ข้อที่3ผู้ที่ รู้สึกบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ ก็เป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา ถ้าคนคนหนึ่งรู้สึกว่ายากจนในฝ่ายวิญญาณบกพร่องในฝ่ายวิญญาณอยากจะแก้ไขในจุดนั้นและมาหาพระเยซูคริสต์ แผ่นดินสวรรค์ก็เป็นของเขา 4. มัทธิวบทที่5ข้อที่20พระเยซูคริสต์ ได้ตรัสว่า ความชอบธรรมของท่านทั้งหลายต้องเหนือกว่าความชอบธรรมของธรรมจารย์และพวกฟาริสีถึงจะสามารถเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ พี่น้องครับ ความหมายในที่นี้คืออะไร เรามีความชอบธรรมอะไร ความชอบธรรมของเราเหนือกว่าพวก ธรรมจารย์และฟาริสีหรือ เราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ แต่ในที่นี้กำลังบอกว่าให้เราพึ่งพาความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์มาเป็นความชอบธรรมของเราเราถึงจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ ในมัทธิวบทที่5ข้อ17และข้อ18เพราะพระเยซูคริสต์มาทำให้ปัญญาของพระเจ้าสมบูรณ์ 5. มัทธิวบทที่6ข้อที่33ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยมากๆจงแสวงหา แผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มเติมให้แก่ท่านทั้งหลาย พี่น้องครับข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ เราได้ฟังการเทศนาอย่างมากมาย และเราได้ดูหนังสืออธิบายอย่างมากมาย เราได้ร้องเพลงจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าอย่างคุ้นเคย แต่ พี่น้องครับเท่าที่ผม ได้ฟังและได้อ่าน ส่วนใหญ่จะอธิบาย ไปตามการประยุกต์ใช้ ไม่ได้อธิบายตาม ที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน การประยุกต์ใช้ที่ถูกต้องต้องตั้งอยู่บนรากฐานแห่งการตีความที่ถูกต้อง การตีความที่ถูกต้องเสริมจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ที่ถูกต้อง ฉะนั้นข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ถูกต้องคือหมายถึง ชีวิตของมนุษย์ ไม่ได้แสวงหา จะกินอะไร จะดื่มอะไรจะนุ่งห่มอะไร ชีวิตเหนือกว่าการกินดื่ม ชีวิตในที่นี้หมายถึงวิญญาณฝ่ายชีวิตฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้น ชีวิตฝ่ายวิญญาณควรจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า นั่นคือจุดประสงค์ของชีวิตที่แท้จริง และวิธีที่จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าคือ ความชอบพึ่งในความชอบธรรมของ พระองค์ บางครั้งบอกว่าความชอบธรรมนี้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า และ เปาโลบอกว่าเป็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ ก็มีความหมายเท่ากัน ฉะนั้นการที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า หลักการคือกลับใจต้องรับ พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ถึงจะมีสิทธิที่จะเข้าในที่นั้น ตอนนี้เรามาดู3จงปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าน้ำพระทัยนี้หมายถึงน้ำพระทัยอะไร พี่น้องครับน้ำพระทัยของพระเจ้าแบ่งได้ ใหญ่ๆสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือ น้ำพระทัยแห่งการไถ่ ประเภทที่สองคือน้ำพระทัยแห่งการดำเนินชีวิต สู่ความบริสุทธิ์ สองสิ่งนี้ จะมั่วกันไม่ได้ ถ้าเรามั่วกันเมื่อไหร่เกิดปัญหาเมื่อนั้น หนึ่ง น้ำพระทัยแห่งการไถ่ มีมากมาย ที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์แต่ตอนนี้จะยกออกมาบางส่วนที่ให้พี่น้อง ได้เห็นนะครับ1 ทิโมธีบทที่2ข้อที่4พระเจ้าปรารถนาทุกคนรอด และเข้าใจสัจธรรม2 เปโตรบทที่3ข้อที่9พระองค์ไม่ปรารถนาผู้หนึ่งผู้ใดพินาศแต่ปรารถนาทุกคนรอด และในจอห์นบทที่6ข้อที่38ถึง40 น้ำพระทัยของพระบิดาคือ ผู้คนที่พระเจ้าได้ประทานให้พระเยซูคริสต์นั้น ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ วันสุดท้ายให้เขาฟื้นคืนชีพ เอเฟซัสบทที่1ข้อ4ถึงข้อ5ข้อ9ข้อ10ข้อที่11บทที่3ข้อที่11ให้พี่น้องดูแต่เราจะอ่านฮีบรูบทที่10ข้อที่7พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรามาเพื่อจะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา และตามน้ำพระทัยนี้พระเยซูคริสต์ได้ถวายพระองค์เองข้อ9ข้อ10ฉะนั้น นี่คือน้ำพระทัยแห่งการไถ่ ยังมีข้อพระคัมภีร์อีกมากมายแต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะยกออกมาทั้งหมด 2. น้ำพระทัยแห่งการดำเนินชีวิต หรือการรับใช้หรือสู่ความบริสุทธิ์1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ3ข้อ5จงดำเนินชีวิตที่หลีกหนีจากการล่วงประเวณีนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า หมายความว่าให้เรามีชีวิตแบ่งแยกซึ่งความบริสุทธิ์1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ15ถึงข้อ22แต่ที่เราเข้าใจง่ายที่สุดคือข้อที่18จงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในพระเยซูคริสต์ ฮีบรูบทที่10ข้อที่35ถึง36น้ำพระทัยให้เรา ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จแล้วจะมีรางวัล อันนี้คือน้ำพระทัยแห่งการรับใช้ หรือว่ายืนหยัดในความเชื่อ1เปโตรบทที่2ข้อที่15น้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อให้เราประกอบการดี บทที่3ข้อที่17บทที่4ข้อที่1ข้อที่2บทที่5ข้อที่2เลี้ยงดูลูกแกะตามน้ำพระทัยของพระเจ้า โคโลสีบทที่1ข้อ9ถึงข้อ10ให้เราเข้าใจถึง สภปัญญาในฝ่ายวิญญาณเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ประพฤติ อย่างที่สมควรต่อพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับนี่คือน้ำพระทัยแห่งการดำเนินชีวิต 4. ถ้าเรารู้จัก บริบทในตอนที่ มัทธิวบทที่7ข้อที่21ถึง23ถ้าเราดูในข้อที่23พระคัมภีร์ได้อธิบายในตัวแล้ว นางปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือรู้จัก ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มา ฉะนั้นผู้ที่รู้จักพระเยซูคริสต์ถึงจะสามารถเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ ฉะนั้น คงเจกที่จะ สู่แผ่นดินสวรรค์คือ กลับใจ รู้จักพระเยซูคริสต์และต้องรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ความหมายในที่นี้ บอกเราว่า อย่าเรียก พระองค์แค่ ทำป่าว่าพระองค์พระองค์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในจิตใจ ของเรา รู้จักพระเยซูคริสต์จริงๆไหม และต้องรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราจริงๆไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับ ไม่ใช่ทำอะไรแล้วจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์แต่เราได้กลับใจต้องรับพระเยซูคริสต์แล้วเข้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอาเมนไหม ต้องอาเมนแน่นอนครับเพราะนี่เป็น หลักการแห่งความรอดหรือหลักการแห่งการสู่ แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ